เข้าไปอ่านเบิ่ง FC เนาะเว้าเรื่องงานค่าไฟฟ้าแพงพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่แพงดอกบ่ต้าว่าซั่น เพราะว่า เพื่อนอันเอื้อยจะเราใช้น้ำเพิ่นกบไม้ว่าซั่น
บ่อ้ายแบบเฮาก็เดือนนี้ก็บ่ตกใจเดือนหน้าอีกพุ่นละคงเพิ่นว่าแต่ละเดือนต้องได้เสียโลดเดือน
เพิ่นว่าเจ้านั่นแม่นบ่
โดย
ก็บ่ต้าสิไปถามนั่นเพราะว่าตอนสาวต้าบอกบ่ต้านั่นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้านำสาวต้านั่นทุกๆเดือนต้องได้เสีย120,000แม่นบ่ บ่ต้าก็เลยว่าเอ้า ถ้าเสียทุกๆเดือนต้องเสีย120,000แบบซั่นนั่น สิมีกองตือไว้เฮ็ดหยัง
เพิ่นว่าไผธุรกิจ
<laughs> ก็เลยข้องใจว่ามันเป็นภัยธุรกิจเพิ่นว่า
เพิ่นว่าชุมเจ้าใช้ไผธุรกิจ
ธุรกิจกับลาวผู้ใช้ภัยธุรกิจบ่แม่นชุมเจ้าใช้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สองเสานี้แล้วในการก่อแต่ว่าบ่แล้วอย่าลืมหาแมทเด้อทางเด้อ เล็กน้อยว่าแมทอยู่ใช้แมทอยู่ใช้เด้อผู้คอยขึ้นไปเห็นอยู่หัวเสาพุ่นเด้อ ผู้ เล็กน้อยอ้าวแมทเหียไปแล้วฮะ <laughs>
สร้างเพิ่นขึ้นไปป้าไว้สูงเนาะ
แม่นแม่นเอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้66นี่เพิ่นขีดให้แล้วนี่ <laughs> ที่เพิ่นปาดนี่นะเพิ่นให้มันเป็นล็อกเป็นรอยเป็น จะขี้เหือดนะอะไรก็ได้ ให้อันปูนจับพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นสี นี่มันเป็นหูเป็นล็อกเป็นรอย เอา ให้มันเป็นกระตูดกระตีดนะ แต่ว่าตัวที่ผ้าเพิ่นกอเพิ่น ใส่เหล็กเนาะ ตอกเหล็กตะปูใช้น้ำปูนเหล็ก จับทางนี้นั่นมีแต่ไว้ สาบขึ้นไปซื่อ บัดเพื่อสาบเพื่ออย่างแรกก็สิตกอยู่ได้ประมาณหน้า10เอ้ยหน้า25นะ เนี่ย เสานี้แล้วนี่เนาะ
แล้วชาวคน
แต่ว่า มืออื่นนี่
มือที่
จะได้สาบอยู่เนาะ
สำเร็จรูปนะ
ตัวเสานี่ติ
ได้สาบเสานี่ให้มันสำเร็จรูปมืออื่นนี่
มีแต่กอนี่ได้ก็จับเหลี่ยมไว้
แม่น
โอ้ สร้างคนนั้นจับเหลี่ยม <laughs> ซอยน้ำบุเป็นพี่น้องเนาะงานนะนี่ฮะ ไปเฮ็ดมันก็คนละเรื่องคนละแนวแล้วแหละนี่พี่น้องเนาะยังเล็กนี้บ่พอบาดนี่ เล็กอันนี้นี่เอาอีกจัก4 เซนบ่
ได้ขอค่ากันนะ
เล็กๆปอกเนาะ เส้นหนึ่ง8 เมตร 50 8 เมตร 30นี่แหละแล้ว นี่แหละพี่น้องเนาะ ทำได้ลงมือเฮ็ดแล้วมัน บ่ได้อยู่บ่งเก่านะมันเว้าล่ามไปเลย จังน้อยชื่อนั่นจังน้อยชื่อนี่ <laughs> เนาะ อันนี้นั่น คือ ระเบียง การที่เขาเอาปูนเฮ็ดเนาะถ้าเอาปูนเฮ็ดเลยงบใส่งบหลายคือว่าแล้วนับตั้งแต่ซื้อเหล็กซื้อปูนแห่ทรายค่าซุ่มค่าสร้างแต่คือเขาเอาเหล็กแหละได้ซื้อแต่เหล็กเนาะกับ ค่าสร้างเนาะ ตู้ซึมตู้เสื่อมตู้หยังก็มันขึ้นอยู่กับสร้างเพิ่นสินะถูกที่มันก็ใส่งบหลายไปไหนอันนี้ แห่ทรายปูนเหล็กค่ามือสร้าง สีพี่น้องเนาะหลายตอนอยู่ เหล็กก็บ่แม่นน้อยๆเส้นนะบาท ฮะพี่น้องเนาะ จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่2พี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านอยู่เฮือนสาวต้าเพิ่นนี่แหละเนาะถ้าได้มานี่แหละก็ เอาอยู่ท่า สร้างเพิ่นพุ่นละจนฮอดตอนแรงพุ่นละบาดนี่เพราะว่าถ้า เสีย มาส่งสร้างเพิ่นแล้วสิฮวนไปหั่นไปนี่บัดสิกลับเข้ามาอีกมันสิเป็น4ลบพุ่นละบาดนี่พี่น้องเนาะ จากบ้านจากเฮือน สาวต้ากลับไปกลับมานี่ก็104ลักพี่น้องเนาะ เถอะ มื้อนี้มื้อบุญกองเข้าบ้านสาวต้าพี่น้องเนาะรถ เที่ยวบุญวันบุญวันอยู่พู น้องมูบ่ได้ไปบุญน้ำข้าเจ้าบ่น้องมูนี่เนาะ บ่ได้ก็บ่ได้เข้าไปหาน้องมูเพิ่น สองมื้อแล้วได้พี่น้องเนาะมานี่ จังไดเพราะว่า มีงานบุญงานหยังบ่ได้เข้าไปเว้าหยอกเฒ่าแม่แล้วเนาะบ่ได้อันซีนงัวซีนหยังลาบบ่ว่าซั่น <laughs> ฮะจังใดก็คือเว้าแล้วเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลงไปหาน้อง น้องโฮมบ่น้องโกมกลมนี่แหละพี่น้องเนาะ แบบสะอมกอกลม เลือน โกม บัด อันเอื้อย บัดแม่น้องเบิ้นเว้านั่น เอื้อยโกงว่าซั่นน้องกงเนาะน้องกงน้องโกง ไปถามแล้วบ่แม่นเนาะ <laughs> แล้วก็ อยู่น้ำน้าสาวพี่น้องเนาะอยู่น้ำน้าสาวพอเราไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยอายุนี่บ่จักเนาะ เพราะว่าถามแม่น้องเบิ้ลกับบ่จื้อ ถามอันนั้นเราก็บ่จักพี่น้องเนาะแต่ว่าจากที่บ่าวต้าเบิ่งนี่ สิประมาณ 7-8 ปีนี่บ่จักหรือว่า11 ปีบ่ บ่เวียดกล้าฮอดบ่11 ปีเจ้าว่ะ บ่ เพิ่นเข้าไปแห่บทแห่บวชได้เนาะ สาวต้าบ่ได้เข้าหมู่บ่ซ่า บ่ตะนุ่ม
สนุกเข้าไปชื่ออันไข่ปิ้งเลย
งานบุญงานหยังที่เจ้าบ่ได้เข้าไปเพิ่นบ่ล่ะ ฮะเอา
ไปชื่ออันไข่ปิ้งนะ
สบายดีเด้อเนาะ เอาเห็นว่าเมื่อหมู่เข้าหมู่หยังบ่ได้เมื่อบ่ล่ะ หมู่หรือบ่
นอนตะวัน
อ๋อ ยันว่าเถอะเพราะว่าชาในบ้านน่ะเนาะก็เมื่อหมู่เข้าหมู่หยังโน่นนี่นั่น แต่ว่ามีเวียกบ้านการเมืองก็ ผู้ใดผู้หนึ่งเมื่อก็ได้เนาะจากเมื่อเบิดสองคนก็ได้ แต่เนาะ ยันว่านี่แล้ว เพิ่นซักยันมหาอุดอันให้
มาหา
เสาบ้านบ่นุ่ม
คมบ่ บ่ต้องย่านหยังเลย
โอ้ ยันมหาอุดนะ นี่มืออื่นไม่ได้สิแก้ได้เลยเนาะ
เออเดี๋ยวอื่นพุ่นแหล้ว เออแก้ได้นะ
สองอันแก้แล้วพี่น้องเนาะ เรียบร้อย
ไปพ่อไปซื้อไข่ลูก
เย้ชวนเพิ่นนั่นแหละผู้ใดชื่อใครลูกก็ได้
ขอดบ่ได้ละ
นี่แต่มันไปก็ไปซื้อน้ำก้อนแล้วป่ะนุ่ม ข่อยมีอยู่น้ำเป๊ปซี่ก่อนมันนี่ น้ำมีน้ำก้อนนะ เบิ่งสิเอาเงินให้นี่ เงินห่อตัวบ่10,000นี่ มีแต่ใบดอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เย้ นับดู นับ เบิ่งอ่ะ นับ จับอยู่ น้ำก้อนมันเป็นถุง10,000บ่ หาบ่จุบอยู่จักค่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าโอ้อะ
ที่ฟันดิ ที่ฟัน
เพราะว่าน้ำเป๊ปซี่ซื้อมาอยู่แต่ว่าเบิดน้ำก้อนพี่น้องเนาะ
น้อยใจ
โอ้เขาจับเรียบไว้ที่แต่มืออื่นมีแต่มาโพะเลยแม่นบ่ อ๋อ งานปูน
นี่ที่ได้มาเป็นแม่บอต้าเราเหยียดลาย คลิปเตอยู่ครับ
ย่านอยู่
<laughs> ยามพลนามานา ปื้ย
แม่เนาะ
ทางคนจนโกนนะ เพราะว่ามันเปื้อนอีหลีได้พี่น้องเนาะยามฝนก็เลือดเตือดเถือ เบิดไปจักสอบแล้วปูนเนาะ
หนึ่งสอง
ห่างเบิดสองบ่มื้อนี้
สองสอบกับสองสอบเนาะ
สอบ แต่ว่าบัตรขึ้นเสามันอีกก็ประมาณเสาละสอบครึ่งนะ
เขาละสอบ ทดสอบแล้ว นั่นก็
เพราะว่าเฮาก่อน้ำเนาะ แต่ว่าตาบมาเนี่ยโอ้โห
สร้างฮอดที่บ่ไหวที่เลิกไปตาบ
เพราะว่ามันต้องได้ตาบเทื่อละบางๆนะเนาะ บางๆแห้งก็ตาบแห้งก็ตาบ เนาะสบายดีซาต้า แน่จังว่าบ่ได้เข้าไปบุญน้ำหมู่บ่ว่ายันว่าเข้าไปหมู่ไปยังแห่บุญแห่บวชฮะ
ไปแต่วาน เมื่อมาแต่วาน
เพราะในบ้านนี่เบิดบ้านเราได้ถ้าว่ายามแห่บุญแห่บวชเลยนะ
เออ แม่แต่เมื่อวาน
เฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยังโอ้ยโอ
ปล่อย้ไว้ก็เล่นในตู้เย็นนี่
ย ผูกแข้งไว้ เบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเอาน้ำ เป๊ปซี่ก่อน เช้านี่พี่น้องเนาะ คนขี่จักรล่มนี่แหละ ต่ำงัวได้พี่น้องเนาะ หัวทิ่มไป นี่ เบิ่งหนึ่งกัว จนโกนพี่น้องเนาะทาง ตรถโอ้ เอาเวียดหันกล้องให้เบิ่งน้ำบ่ทัน เพิ่นว่าเบาต้าท่วงเฮือนน้องหมู เอาเสียงยังลองกองแกงมัน ลูกเคยกัน ยามนี้แหละโอ้ยพี่น้องเนาะแนมไปไกลกับใบไม้หล่อนสู้แทรก สมเพิ่นว่าได้ยามใบไม้หล่นคนกับเมื่อย มันบ่เมื่อยจังได้เนี่ยบ่มีเฮือน ผมบ่มีเงาเนาะพี่น้องเนาะมันแดด ยามหนาวก็หนาวบ่มีบ่อนไหวด้วยนะ
บัดนี้
โอ้
เอาของตัวนี้เอา ใหญ่ไว้
ขอบใจเด้อ
ทุชาก็บ่เป็น พออยู่บอกอ่ะบอกเลขแน่ โอ้ย บาทละขวดเลยได้พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดนะ บ่เพิ่นบ่อิ่มครับ พุงใหญ่โพด ล่างขวดน้ำนี่ก่อนเนาะ ขี้ดินพี่น้องเนาะควัด มื้ออื่นนี่หาอย่างดีมาสู่กันกินมื้ออื่นนี่เนาะ จะว่าเป็นแข้งกับ หาน้ำกับบ่ทันนั่นว่า อันสาวอ้วนเราก็ได้ คนสั่งอยู่แซวๆเราอะ แกงก็ไม่กับบ่มียามนี่พี่น้องเนาะกายมากับบ่มีหน่อไม้ เบิดยามหน่อไม้เลย หลังเขาบุญอัดสองอัดสามพี่น้องเลย โอ้ พูดโอ้ กันนอกก็บ่ใช่คืออยู่ไทยนี่โดนปั๊บแล้ว เผลอๆลูกแก้วลูกอันนี้เขาก็จักว่าสิบ่พอทำจักเลยว่า
โอ้
พอบ่ นานเฉพาะเอาเกินมาก้อนนึง
เพราะว่าตัวนี้เฮาไล่เมื่อนั้นเฮาไล่จำเนาะ มันก็สิเหลือ ขางนี่มันก็ออกมาเลยขางมันก็ออกเลยมันเป็น10เซนเลยพอดี พอดีสิได้ส้นตู้ซะเลยนะ
มันก็สิได้ กว้างขึ้นมาเติมเนาะ
แม่น พวกพื้นที่ไปอีก
มาบัดนี้ก้อนมาเลยผู้ใดอยากมายินเอารถเด้อนี่เด้อ มายินมา เอารถนี่เอา เดี๋ยวว่าอันลงไปซื้ออยู่บุญพุ่นนะเนาะ น้ำนั่นจะแพ็คเถอะตะ
จ้า
สามบ่โอเคมันเบิดแล้วก็จัง ว่าเนาะซื้อเข้ามาพี่น้องเลย เดี๋ยวเจาะค่อยเอาเจาะก่อน เจาะก็เจาะไปเจาะมันเอาเลยยากนะเจาะ
ยังจอกเนาะ
โอ้คำนั้นเขาก็แซ่ก็เช้าเนาะแซ่
ค่อยก็ลืมละ แช่กับมันบ่คักเด้อตะนุ่ม แช่กับมันยังบ่คัก คือกันกับกินเบียร์แล้ว เบียร์เย็นอยู่แต่ว่าจะเอียใส่น้ำก้อนด้วยฮะ นี่เฮ็ดไปค่อยนะกินแล้วก็ทิ่มไปเลยนี่
แซ่ไว้แต่เช้ากับเที่ยว
อ่ะ ทุบทุบทุบโอ้ยบ่ได้ผ้าเลยเข่าได้ เข่าได้ครับมืดเลย
มันเนี่ยมันถูกต้อง
โอ้บ่ยากทุบเลยตัวนี้เนาะ
น้ำแข็งเขาหามาบาง
บ่ โอ้ราคาดีเด้
เปลืองไงน้ำแข็งงานบุญ
เฮ็ดจอกเองก็ได้
อยากเฮ็ดเอาเนาะ
เฮ็ดจอกเองก็
ไปได้กินลายก็หาเก็บกระตุกใหญ่ๆ
หาเฮ็ดก่อนบ่
อืม
เก็บขวดใหญ่ๆมาปาดเอา
บ่ยังมีเลยตอนนั้นใช่
จูดผู้ช่วงนั่นน่ะ
โอ้โหกองปูน
มา บ่ต้องให้ดอกมา บ่ต้องเอาบ่ต้องเอา ต้องเอาดอกกินบ่เป็นดอก เอาเฮ็ดหยัง
น้ำโคก
ให้เป็นขี้มูกอยู่
น้ำโคกน้ำสากโอ้ยมันบ่เต็มเนี่ยนี่
เต็ม
ไผล่ะกินของข่อย
เนาะป้าไว้หน่อยเดียวนึงสะโกกลง
คาคอตัวนี้บ่ลิ้น
สาวต้าชื่อบ่โต๊ะหินในชื่อเท่าไหร่วะตอนนั้น
ล้านปลาย
ฮะ เนาะประมาณ2 ล้านเนาะว่า2 ล้านแก่ๆแม่นบ่
ของล้านมีปลายมันอยู่
2 ล้าน 4
อืมนั่นแหละ
บ่แม่นบ่ฮอด2 ล้านนะ
อ๋อบ่
ล้านสี่เพิ่นว่าล้านห้าแต่ล้านสี่
ล้านสี่บ่ บ่
แม่น
เอาสันล้านไปปลายใช่
เดาๆได้ เดาๆคือกัน
เปิดเนาะ
หลาย
สปูนเรือมื้อนี้สรุปสิต่อทางเลื่อนสิเอาไปพุ่นตะนบ
บ่ข่อยว่าคันว่ามันเหลือน่ะ
หืม
ไปเที่ยงหลังบาดนี่บ่ต้องเทดอกทาง
นี่ก็ยากโอ้
โอ้ยแต่นุ่มไปตัดอ้อย 2-3 มื้อก็ได้แหละปูนจัก2 สอบมาเท
เดี๋ยวรับแต่นุ่มเนาะ
กันเปื้อนนะ
เดี๋ยวรับเฮียนุ่มไปสิบ่ได้
เข้าไปอ่านเบิ่ง FC เนาะเว้าเรื่องงานค่าไฟฟ้าแพงพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่แพงดอกบ่ต้าว่าซั่น เพราะว่า เพื่อนอันเอื้อยจะเราใช้น้ำเพิ่นกบไม้ว่าซั่น
ดื้อแท้
บ่อ่านแบบเฮากับเดือนนี้ก็บ่ตกใจเดือนหน้าอีกพุ่นละคงเพิ่นว่าแต่ละเดือนต้องได้เสียโลดเดือน
เพิ่นว่าเจ้านั่นแม่นบ่
โดย
ก็บ่ต้าสิไปถามนั่นเพราะว่าตอนสาวต้าบอกบ่ต้านั่นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้านำสาวต้านั่นทุกๆเดือนต้องได้เสีย120,000แม่นบ่
ยิกหูคนก่อน
บ่ต้าก็เลยว่าเอ้า ถ้าเสียทุกๆเดือนต้องเสีย120,000แบบซั่นนั่น สิมีกองตือไว้เฮ็ดหยัง
เพิ่นว่าไผธุรกิจ
ถูกเลย ไปธุรกิจเด้
<laughs> ก็เลยข้องใจว่ามันเป็นภัยธุรกิจเบิ่นว่า
เพิ่นว่าชุมเจ้าใช้ไผธุรกิจ
ธุรกิจกับลาวผู้ใช้ภัยธุรกิจบ่แม่นชุมเจ้าใช้
ก็เองโอ้ยนอนบ่หลับได้แล้วเนาะคงว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือน
แต่ละเดือนต้อง120,000แม่นบ่
โดย
ไปตัวข่อยติ
บ่ตู้อ้ายแม่น้องโมก็ได้ยินนำกัน
ใครอยู่ใช่เนาะ
หากบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าหยอกเว้าอีหลี
เพราะ แต่ว่าถามเพิ่นแล้วอันเล่านั่นบ่เกี่ยวได้บาดมันเป็นของตือชุมเจ้าแล้ว มีแต่ว่าชุมเจ้าใช้น้อยใช้หลายก็ตามของตือหัน
โดย
แต่ว่าเรื่องไผธุรกิจนั่น ลาวพุ่นใช่นั่น
จุมเจ้ามันเป็นธุรกิจเนาะ ธุรกิจเด้เจ้าธุรกิจเฮ็ดเฮือนบ่ได้
ลาวพุ่น แต่ว่าก็สิถามนั่นชาวต้าบัดผู้มาเก็บเงินน่ะเพิ่นว่า ทุกๆเดือนต้องได้เสีย120,000นะก็ต้องไปถามให้เพื่อความโปร่งใสเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ได้ใช้สั่งก็ยังเดือน120,000 120,000อยู่มันก็กระโพดได้เท่าใดน้ำก็ ไฟฟ้าตู้เย็นนี่ แต่ว่าเดือนนี้ยังว่ามันเฮือนเอื้อจะเรากบไม้กบอย่างน้ำเสียนะ
โดย
มันก็แพงแนมกับบ่ว่ากันเนาะ
โดย
แนวใส่งานเด้แต่ว่าจังได๋ถ้าเพิ่นเสียช่อยอยู่บ่
โดย
เสียช่อยกันเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนบ่ได้ใช้กบไม้กบหยังก็แสนเช้าแสนเช้านี่โอ้
โอ้เฮาตกใจตอนนั้นแล้วตัวเพิ่นว่าแต่ละเดือนต้องได้เสียรถแสนเช้าแสนเช้า
โอ้ <laughs> บ่เราว่า คนในบ้านนี่ก็ผู้40-50 พันผู้20,000ผู้ละ30,000แล้วแต่เขาใช้งาน
โดย
พอไผธุรกิจนั่น คือข่อยเป็นคนใช้ล่ะแต่ว่า บัดนี้ลงกองเตือของไผของมันแหละก็ เอาตามกองเตือมันนั่นแหล้วเพิ่นเราว่าถามเราว่านี่
เด้อ
แต่ว่าไผนั่นเพิ่นมอบให้ ทางรัฐได้บัดนี้
โดย
เอ้าของเตือชุมเจ้าเด้ แต่ว่าดึงจากของเราแท้ ชุมเจ้าก็ซื้อขาดได้เด้บัดนี้
โดย
10,000 หมื่นปลายเลย 10,000จะซื้อไผของเราเนาะราคานู่นนี่นั่นกัน โอ้เกือบ40,000นะ
มันไม่อยากกินน้ำ
ไฟเฮือนตะนุ่มนี่โหดไล่
เฮาเพิ่นว่าหยอกบ่วะ
ถึงแล้วถ้าพังเบิ่ง
ยศ
เพลงนั่นนี่รอว่าถ้าค่อยปลดไฟออกพุ่นแหละ
อ่ะเฮาก็ว่าได้นั่นแหละ แต่ละเดือนหาน
เพลงไหนเสียนชาวเนาะ
ต้องได้เสียตลอดว่าแสนเช้าแสนเช้าว่ะ
โอ้ เงินบ่ต้าก็เต็มที่ก็ประมาณ 50-60 พี่น้องเนาะ
นั่นเจ้าแห่งใจร้ายเนาะ
ผัดหลอกผัดลมนู่นนี่นั่นมันก็แล้วแต่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวน้อยแล้วมันขึ้นอยู่กับเฮาใช้พี่น้องเนาะไผนะ แต่ว่าชาวต้าแล้วให้บ่าวต้าถามนะมาตกใจเท่าว่าแต่ละเดือนต้องได้เสียแสนเช้าเห็นนะ บัตรบินเอาไพ่มาให้กับบ่แม่นชื่อเจ้าของครับ
โดยบ่แม่นแต่บัดในเมื่อหาเพิ่นก็บ่พ้อเพิ่นก็ยังคาเวียก
เรื่องนี้นั่น ถามให้ชัดเจนน้ำกันจะดีแต่นี่นะบางทีเพิ่นลืมเพิ่นยังแบบบินคนละบินก็มีได้เนาะ
โดย
ถามกันชุมเจ้าผู้ใช้ไฟ ข่อยก็ได้แต่ถามได้แต่ว่าโอ้เฉพาะเขาจะจูดทิ่มรถเจ้าตะโน่เว้ย
<laughs> หิว
หิว
เนาะมันที่เรียกมันจากเปลือกน้ำมันนะ มันหัวมันใช่นี่ มันถังกันบ่
เด้ได้หยาดลงในพื้นน่ะเด้
ขึ้นทางนั่นแหละ
จักว่าสายมันแตกไปจ้า
บ่มันหัวมันทางมันช็อต
โอ้เอาอันนั้น ถังซอดนั่นปล่อยน้ำมันออกเบิดแล้วก็มันสิมีโตนบ่หรือว่าโทนบ่ แข็งๆนะฮะ โตน
โตรน
มันมีคือหลอดสีฟันนี่พี่น้องเนาะมาผสมกัน ถ้าแม่บ่ได้เมื่อบุญบ่ ซีนได้เบิดได้ซีนนะ อ้ายบัดขมากบัดเขี้ยวเก่งบัดซีนบัดตีมันยาก โอ้ยเนาะ ได้ยินเขาเจ้าว่า ผู้บ่าวเฒ่าก็หลายคนอยู่ มาบุญฮะ บ่เมื่อเช้าเนี่ยบ่ <laughs> ว่าหยอกได้เนาะ จังหน่อย เพิ่นนั่นจดอันใส่บัญชีมาดำได้พี่น้องเนาะว่าหยอกคนเฒ่าหลาย <laughs> ฮะโอเคสันพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอมุกขอบใจละลายเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทาง ช่องเบาต้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ จังใดถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่เบิ่งบ่ชมให้เนาะ ก็แห้งแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ด YouTube เอาคลิปอย่างลงไปก็ จังใดแห้งผลักดันเนาะกำลังแห้งใจก็คือพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็พอได้ค่าโฆษณาเนาะ เข้าในคลิปในอย่างแหละเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็นี่แหละจังว่าอย่าพากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย